แมวเหมียว แมวเหมียว หลวงปู่มาแล้ว โอ้ แมวเหมียว หลวงปู่มาแล้วครับ ปู่มาแล้วครับ มีใครมารับหลวงปู่บ้าง ดู เดินมานี่ เดิน เดินอ้อยส้อย เดินอ้อยส้อย นอนหลับสบายเหรอลูก นอนหลับสบายเหรอครับ ไม่ค่อยวิ่งเลยเหรอ ดีแล้วลูก ไม่ต้องวิ่งหรอกเนาะ ยังไงก็หลวงปู่ก็มาอยู่แล้ว ยังไงหลวงปู่ก็มาอยู่แล้ว กลับมาแล้วครับ หลวงปู่กลับมาแล้ว เด็กๆ ทั้งหลาย มารับหลวงปู่กันที่นี้ทุกวันทุกวัน น่ารักจัง เด็กวัดโป่งชัย เด็กวัดโป่งชัยทั้งหลาย มา เข้ามาข้างในเร็ว หลวงปู่กลับมาแล้วเด้อ มานั่งรอหลวงปู่ก่อนเนาะ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลยนี่ ใครเนี่ย จินตลา จินตลาไม่ค่อยได้เห็นหน้าเลย จินตลา ใครเดินนำหน้านี่ใครเอ่ยเนี่ย สีเทาๆ นี่ เทาๆ ใคร <laughs> มนตรี มนตรีกับมนตรา มนตรี มนตรา บุญทอง น้องทองเล็ก ครับ มีใครจะบอกกล่าวอะไรหลวงปู่ไหม ใครจะฟ้องอะไรหลวงปู่หรือเปล่า ฟ้องหลวงปู่ว่าเมื่อคืนมีใครมาไม่รู้ กวนกันเจี๊ยวเจ้า เจี๊ยวเจ้าหมดเลย เนาะ แมวป่า แมวป่าย่องเข้ามาหาหลานสาวหลวงปู่เหรอ โอ้ย แมวป่าย่องมาหาหลานสาวหลวงปู่ เมื่อกี้หลวงปู่เรียกผิดไปนี่ มนตรีอยู่นี่ อันนั้นมนตรา นี่มนตรี มนตรีนั่งอยู่นั่น มนตรีนี่มนตรา เดินนี่มนตรา มนตรี <laughs> มนตรีนั่งมองหน้าหลวงปู่เลย มนตรี มนตรา น้องเงิน <laughs> ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักน่ารักของน้องน้องเหมียว ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะ เช้าๆ เหมียวเหมียวหิวข้าว ถ้าคุยยาวน้องเหมียวจะบ่นว่า หลวงปู่คุยอยู่นั่นนะทุกวันทุกวัน คุยได้ทุกวันทุกวันเนาะ หิวข้าวแล้ว <laughs> ทองเล็ก เอาทองเล็ก ทองเล็กก็หิวข้าวแล้ว ครับ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ